สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ที่ผมสะสมและก็ชอบมากนะครับ เป็น alocasia นะครับเซเรนดิพิตี้นะครับ มันจะมีทั้ง ใบด่างชมพูแล้วก็ใบด่างสีเหลืองหรือว่าบางคนก็เรียกว่าสีทองนะครับ ต้นนี้เป็นต้น ด่างชมพูนะครับ อันนี้เป็นเซเรนดิพิตี้นะครับ อันนี้ต้นนี้ ด่างทุกใบนะครับ แล้วก็ยอดใหม่ก็แตกออกมาแล้ว แล้วก็ ต้นนี้รู้สึกจะไม่อั้นนะครับ ยอดใหม่ จะแตกออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ด่างเกือบทุกใบแล้วครับ แต่จะมีต้นนี้นะครับ ต้นนี้อั้น แตกใบใหม่ไม่ค่อยจะแตกให้นะครับ ท้องอยู่แต่ว่า ช้าครับ ไม้ก็ใบเขียวนะครับ ไม่ได้ด่างมากแต่ว่าโตช้า รากน่าจะมีปัญหา อันนี้ ผม เลยผสมดินให้ใหม่นะครับ ก็มีมะพร้าวสับ มีใบก้ามปู มีดินใบก้ามปู แล้วก็มี เพอร์ไลท์นี่นะครับ แล้วก็ผสมขี้ไส้เดือนไป หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง ใช้ไตรโคโดมานะครับ เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ไปช่วย ดูแลเรื่องระบบรากนะครับ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่อง ราที่ปลายรากหรือว่า อาจจะมีปัญหาเรื่อง ระบบ ของใต้ดินนะครับ ก็เลยต้องเอาไตรโคโดมาเข้าไปช่วยนิดนึง แต่ ที่อื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมใช้ไตรโคโดมา เข้าไปช่วยนะครับ ต้นนี้ด่าง รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ต้นนี้ อั้นนะครับ ไม่ค่อยโตใบก็แกรน อันนี้ ต้นใหญ่สวย อันนี้ก็แกรนเหมือนกันนะครับ เนี่ย แต่ด่างลูกใบนะครับ ท้องอยู่นะครับ นี่ก็เปลี่ยนดินให้ตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ราดด้วยไตรโคโดมา แล้วก็ อาจจะ ตามด้วยน้ำมูลไส้เดือนหมักนะครับ ก็ ดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ นี่ ก็ตั้งท้อง ป่องขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูใบใหม่ว่าใบจะใหญ่ไหม ถ้าใบยังแคะแกนอยู่ก็คงจะต้อง รื้อออกมาดูใหม่นะครับ ว่ารากเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มี3ต้นนะครับ แกนไป2งาม1นะครับ เดินดีใบสวย ด่างทุกใบ เซเรนดิพิตี้ ตอนแพงๆอยู่ผมเล่นไม่ได้ครับ ราคาสูงมาก แต่ตอนนี้ราคาเล่นได้จับต้องได้ก็ สะสมไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนั้นจะมีต้นแม่ด้วย นะครับ มาเดินดูอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ แถวนี้เป็นเซเรนนะครับ ส่วนในถุงนี่ ส่วนใหญ่จะเป็น เสน่ห์จันทร์นะครับ อบไว้เพิ่งทำ มาดู เซเรนดิพิตี้โซนนี้กันครับ เป็นไม้ที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ช่วงราคาแรงๆแพงๆอยู่ก็ ราคาสูง เล่นไม่ได้นะครับ จับต้องไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้ก็ราคาลงมาเยอะแล้วครับ ลงมาหลายปีแล้ว แต่ว่าน้องก็ยังสวยอยู่ ก็ มีไว้ก็ สวยงามดีครับ ใครมีไว้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลี้ยงกันต่อไป สวยเหมือนเดิมครับ เหมือนตอนที่ราคาเขาสูงๆ อย่าไปสนใจเรื่องราคานะครับ สนใจเรื่องความสวยงามของเขาดีกว่า นี่นะครับ ต้นนี้ เขียวเยอะนะครับ แต่ก็ด่างเกือบทุกใบเหมือนกันนะครับ นี้ก็เปลี่ยนวัสดุแล้ว ก็เหมือนเดิมครับมะพร้าวสับเพอร์ไลท์ใบก้ามปู แล้วก็ขี้ไส้เดือน แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ ผสม แล้วก็รดด้วยไตรโคโดมา แล้วก็ธาตุรองก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ออสโมโคส ใส่ไว้ครับ หลักๆก็จะรดด้วยไตรโคโดมาช่วงเย็นอาจจะอาทิตย์ละหน หรือว่าอาทิตย์ละ2หนแล้วแต่นะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆผมก็3วันรดทีครับ ตอนช่วงเย็น แล้วก็ น้ำหมักมูลไส้เดือนนี่ผมรด วันเว้นวันครับ แต่ว่าเจือจางแล้วนะครับ ไม่ได้เข้มข้น ใบเขียว ต้นนี้ สวยครับ ต้นนี้จะเหมือนต้นข้างหน้าต้น ชิปต้นข้างต้นคลิปอะครับ นี่ใบล่าสุด ส่วนนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ เห็นกันไหมเดี๋ยวผมหมุนกล้องแป๊บนึง เซเรนดิพิตี้นี่ไม่ได้จะชมพูด่างชมพูทุกใบนะครับ บางใบก็เป็นสีอย่างนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ต้นคลิปที่ผมบอกว่าเซเรนดิพิตี้ที่ว่าด่างเหลืองหรือว่าด่างสีทองนั่นไม่ใช่ใบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวจะตัด รูปที่ถ่ายตัวสีเหลืองหรือว่าสีทองไว้ให้ชมนะครับ เขาจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สวยเหมือนกันครับ เป็นไม้ แรอยู่นะครับ ก็บางคนเขาก็เก็บอยู่ ไอ้ต้นที่มันเป็นสีเหลืองหรือสีทองอะครับ แต่ช่วงเนี้ย ไอ้ด่างธรรมดาชมพูอย่างเงี้ยครับ ก็ ราคาก็ลงมาเยอะแล้วครับ ต้นหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาท บางทีก็ไม่ถึงครับ แล้วแต่ฟอร์ม อันนี้ผม นี่ครับ แยกมาจากต้นแม่เดี๋ยวฉายดูต้นแม่ก่อน ต้นแม่ผมไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ได้มาแล้วผมก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่บางต้นผมก็ไม่ ได้เลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีบ้าง ก็ต้องหาซื้อมาบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ด่างสวยนะครับเซเรนดิพิตี้ นี้ได้ชมพูมานิดนึง ต้นนี้จะสวยสุดเลยครับ สำหรับ โซนด้านหลัง ต่อครับ นี่บางต้นอย่างต้นนี้ก็ด่างกับทุกใบนะครับ แต่ด่างแบบสีแบบมีเหลืองปน แต่ก็ด่างทุกใบนะครับ สวยเป็นธรรมชาติดีครับ อันนี้จะเขียวเยอะ เขียวเยอะก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลี้ยงไป มันก็มี ติดด่างบ้างนิดหน่อย เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ เลี้ยงไปเดี๋ยวลูกเขาก็มีเชื้อด่างอยู่ ก็ไปลุ้นที่ต้นลูกเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นการชอบส่วนตัวก็เลี้ยงไปนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน ถ้าเราชอบ ไม้ชนิดไหนต้นไหนก็เลี้ยงไปครับ พอมีจะแบ่งปันหรืออะไรก็ค่อยแบ่งปันนะครับ อันนี้ผมยังไม่มีเลยครับ ได้แต่เลี้ยงไว้ก่อน แต่ว่า อีกสักระยะหนึ่งก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามีต้นเล็กๆผมกำลังเลี้ยงอยู่เหมือนกัน อาจจะแบ่งให้ เพื่อนๆได้ไปเลี้ยงดูนะครับ นี่ต้นแม่ครับ นี่ ก็ทำการแยกหรือว่า เอาลูกออกไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้คงจะไม่เหลือ อะไรละ มีแต่ต้นแม่ เซเรนดิพิตี้นี่ต้องดูหลังใบให้ดีๆนะครับ ถ้า รู้สึกว่าเขาชะงักหรือว่าไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าอะไรหลังใบเนี่ยครับ ผมเคยไปจับดูเมื่อเช้าผมก็จับนะครับ มันจะมีตัวที่มันดูดน้ำเลี้ยงใบอะครับ ผมไม่ทราบชื่อว่าชื่ออะไร แต่เอามือไปลูบแล้วหลังใบอะแล้วลูบขึ้นมาแล้วก็มาดูครับ มันจะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆอะครับฉ่ำๆหน่อยลื่นๆเอามาดมดูมันจะเหม็นคาวๆอะครับ มันกำลังดูด น้ำเลี้ยงของใบเราอยู่นะครับ พอดูดเสร็จใบเนี่ยมันจะสีซีด ไปนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม่ค่อยเจริญเติบโต อย่าไปโทษที่รากอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่ารากมันจะมีปัญหาอย่างเดียวนะครับ บางที แมลงที่ดูดน้ำเลี้ยงจากใบเราอะครับทำให้ต้นไม้ใบหงิกงอแล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ อย่าลืมดูพลิกดูที่หลังใบนะครับ อย่าไปดูที่หน้าใบอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่มันมีปัญหาที่ผมเห็นที่แรกเลยนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยว มันจะเป็นสีซีดๆนะครับ เดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึง ใบนี้ครับเห็นชัดสุดแต่ว่าไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่ามันจะเป็น สีขาวๆจุดๆๆนะครับเดี๋ยวผมซูมแป๊บนึง เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นขาวๆจุดๆๆก็คือมีตัวแมลงที่เขาดูดน้ำเลี้ยงอยู่หลังใบอะครับ แอบเราอยู่อะครับ ทำให้ใบเนี่ยหงิกงอแล้วก็ไม่ค่อยโตครับเนี่ยอันนี้ผมลูบไปแล้วนะครับหลังใบใช้ฟองน้ำก็ได้ครับประคองใบแล้วก็ลูบหน้าใบและหลังใบเบาๆนะครับ เดี๋ยวใบไม้ของท่านที่สวยๆจะไม่เห็นเอา เนี่ยครับวิธีแก้เบื้องต้นนะครับเห็นแมลงดูดน้ำเลี้ยงจากใบเนี่ยก็ฟองน้ำเลยครับ ชุบน้ำก่อนนะครับอย่าเอาฟองน้ำแห้งๆไปลูบนะครับชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดแล้วก็ค่อยมาลูบนะครับ นี่ครับก็ ถ้าเจอยังไม่เยอะก็แนะนำวิธีนี้แหละครับฟองน้ำ ชุบน้ำให้หมาดแล้วก็มาลูบ เบื้องต้นนะครับถ้ายังไม่เยอะถ้าเยอะมากก็อาจจะต้องใช้ยาพวกยากำจัด ศัตรูพืชนะครับ แต่ถ้าเราดูบ่อยๆเนี่ยผมว่า คงไม่ต้องไปถึงกับใช้ยาครับเพราะผมก็ไม่ได้ใช้เห็นก่อนแล้วก็กำจัดก่อนมันก็ไม่ค่อยมี ก็ถ้าเจอใบไหน ก็ต้นไหนใบไหนก็อาจจะดู บ่อยๆหน่อยนะครับอาจจะวันเว้นวันหรือว่า 2-3 วันก็ดูทีนึงครับผ่านมา เพราะว่าอาจจะมีตกค้างอยู่เราก็ดูเขานิดนึง ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็น Serendipity ทั้งแถวเลยนะครับ ต้นอื่นก็มีครับที่ ช่วงนี้เห็นเขาบอกว่าเห็นก็ถามกันว่าทำไมเงียบเงียบไปหายไปเลย อันนี้ครับเนี่ยนี่ที่โดนแมลงดูดด้านหลังใบครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มือไปลูบเนี่ย มันจะเหม็นๆแล้วก็เหลืองๆติดมือใช่เลยนะครับแต่ถ้าลูบแล้วลูบหลังใบแล้ว ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรติดมือมาปกติเนี่ยก็เป็นที่ รากนะครับน่าจะเป็นพวก เชื้อราครับ ก็ เบื้องต้นถ้าไม่อยากใช้สารเคมีก็ไตรโคโดมานะครับแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนลดซะหน่อย นี่นะครับ บอนกระดาษดำด่างนะครับแต่อันนี้ผมเขียวเยอะ มาดูต้นเล็ก ไม่ใช่ครับต้นนี้อันนี้มอป่านี่ครับบอนกระดาษดำด่าง แล้วก็มาดูต้นใหญ่กัน เห็นในโซเชียลเขาถามหากันอยู่นะครับว่า น้องกระดาษดำด่าง หายไปไหนเงียบจังเลย วงการไม้ด่าง ก็เขาก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่า ช่วงนี้ไม้มันก็ธรรมดาละครับ ก็เก็บ สะสมกันเลี้ยงกันต่อไป นี่ครับอันนี้ด่างทุกใบนะครับกระดาษดำด่าง ก็ช่วงนี้ก็ ถ้าใครยังไม่มีหรือว่าเข้ามาเล่นไม้ด่างใหม่ๆเล่นอะโลคาเซียเนี่ยครับก็แนะนำว่าเก็บไว้นะครับมีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคน ก็ขายกันอยู่ส่วนตัวผมก็มีขายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังปล่อยไม่ได้นะครับบอนกระดาษดำด่าง ฟอร์มยังไม่สวยต้นเล็กอ่ะ เดี๋ยวว่างๆจะลงคลิปให้ดูนะครับใครสนใจก็ทักมาได้บอนกระดาษดำด่างต้นเล็ก ส่วนเซเลน ดิฟิตี้เนี่ยครับ ก็ มีต้นเล็กอยู่ครับแต่ว่าขอ ดูฟอร์มไว้ก่อนนะครับว่าน้องสวยไหมถ้าไม่สวยก็ ยังปล่อยให้ไปไม่ได้ครับแล้วผมก็มีไม่เยอะด้วย แต่ต้นที่ผมเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงไว้ดูเองอ่ะเยอะครับแต่ต้นที่จะปล่อย ให้เพื่อนๆแบ่งไปเนี่ย ต้องดูก่อนครับว่าต้นสวยไหม ถ้า ใครสนใจก็ เนี่ยครับหามา เลี้ยงได้ครับ หนึ่งใน ต้นไม้ ที่เมื่อก่อน เป็นกระแสมากแต่ตอนนี้ เงียบ แล้วก็ราคาลงมาแล้ว แต่ก็ใครชอบก็เล่นได้นะครับ ความงามของเขา เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ ขอตัว ลาไปด้วยภาพน้องเซเรนต้นนี้แล้วกันนะครับ ก็ ใครมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงก็ที่ผมแนะนำไปต้นชะงักก็1ดูใบนะครับใต้ใบ2ระบบราก ถ้าเป็นใต้ใบก็ลองเอามือลูบดูนะครับว่ามีแมลงดูดน้ำเลี้ยงใบไหมถ้าไม่มีก็ไปดูที่ระบบราก ถ้ารากมันเป็นเชื้อราครับ ต้นมันก็จะชะงักอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นโรคเน่า โคนเน่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไปศึกษาดูว่าใช้ ตัวยาหรืออะไรได้บ้างแต่ส่วนตัวผมใช้ไตรโคโดมานะครับ ใช้ไตรโคโดมาไปช่วยจัดการ อาจจะลดทีหน่อย เพราะว่าไตรโคโดมาเขา เป็นเชื้อราดีไม่ได้เป็นยานะครับ แต่ว่าก็ปลอดภัยสำหรับเราไงครับไตรโคโดมา คนที่อยู่คอนโดหรือว่าบ้านที่มีเด็กมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้ยาแรงๆยาฆ่าเชื้อราหรือว่ายาฆ่าแมลง มันคงไม่ดีอะครับก็เลี่ยงมาใช้พวกเนี่ยระบบเนี้ยครับ เป็นธรรมชาติไตรโคโดมาราตัวดีเนี่ยครับไปช่วย แล้วก็ใบนี่ก็ไม่ต้องไปใช้ยาครับลองมือลูบดูหลังใบถ้ามีตัวแมลงดูดใบก็ ที่แนะนำไปแหละครับฟองน้ำชุบน้ำให้หมาดแล้วก็ลูบ สักระยะหนึ่งก็ค่อยๆดูแล้วมันก็จะหายไปอะครับ ก็ลากันไปด้วยภาพนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ คงมี ให้ ความรู้บ้างนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้ เก่งอะไรเพราะอันนี้ผมก็เลี้ยงเองจากประสบการณ์ ก็ใคร มีปัญหาอะไรแบบผมเนี่ยก็ลองดูเอานะครับว่าเป็นแบบที่ผมพูดไหม วันนี้ผมก็ลาไปด้วยภาพนี้ สวัสดีครับ